ทราบไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างคนที่มีความมั่งคั่งมากกับน้อยคืออะไร Mega Trend เนี่ยคือเทรนด์แห่งอนาคต เป็นการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลก และก็วิถีชีวิตของคนในระยะยาวครับทำไมคนไทยเนี่ยถึงหันไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น ก็เพราะไปตามหา Mega Trend เมืองนอกนั่นเองนะครับ แต่ว่าลงทุนในต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ทราบไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างคนที่มีความมั่งคั่งมากกับน้อยคืออะไร ต้องบอกว่าจริงๆต่างกันหลายอย่างนะครับ แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือคนที่มั่งคั่งมากเนี่ยเขาเป็นต้นน้ำครับ คือเขาทราบก่อน คนมั่งคั่งน้อยคือเป็นคนที่ตกรถหรือว่าตกเทรนด์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่อยากตกรถหรือตกเทรนด์อยากจะเป็นต้นน้ำห้ามพลาด อี พี นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง Mega Trend เทรนด์แห่งอนาคตที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนมหาศาล ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่า Mega Trend มันคืออะไร ให้เวลาคิดครับ หมดเวลาครับ โอเค Mega Trend เนี่ยเป็นคำที่ถูกใช้บ่อยมาก และคุณได้ยินบ่อยมากใช่ไหมครับ Mega Trend จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกนำมาวิเคราะห์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ซึ่งจริงๆแล้วมาจากคำสองคำ คือคำว่า Mega และ Trend Trend ก็แปลว่าแนวโน้มใช่ไหมครับ ก็คืออนาคตโลกมันจะไปในทางไหน แนวโน้มจะไปทางไหน นั่นคือ Trend พอรวมกันเป็นคำว่า Mega Trend มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกใบนี้ครับ ที่มีผลกับทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะโลกร้อนหรือว่า climate change นะครับ ซึ่งมีผลกับคนทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ มันก็เลยก่อให้เกิดเทรนด์ที่เรียกว่า sustainability ครับ หรือธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ก็เลยนำไปสู่ Mega Trend Future Food หรือว่าอาหารยั่งยืนนั่นเองครับ แล้วทีนี้เจ้า Mega Trend เนี่ยมีผลกับการลงทุนอย่างไร เอางี้ก่อน การลงทุนคืออะไร มันคือการลงเงินวันนี้แล้วต้องการให้มีเงินมากขึ้นในวันหน้าถูกต้องไหมครับ เจ้าตัว Mega Trend นี่แหละครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมไหนที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต พอเราทราบแล้วว่าอันไหนคือ Mega Trend อันไหนคือสิ่งที่โตแน่ๆ เราก็ต้องมาดูครับว่าแล้วมันมีเครื่องมือลงทุนอะไรบ้าง ที่เราสามารถจะเก็บเกี่ยวได้จาก Mega Trend ที่จะเกิดขึ้นนี้ ทีนี้ถ้าเรามาดูกันในเมืองไทยเนี่ยเครื่องมือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ Mega Trend ของโลกนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีน้อยนะครับ นอกจากนั้นเมื่อเปรียบเทียบการลงทุนในไทยนะกับต่างประเทศ ก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าหลายๆประเทศยกตัวอย่างเช่นนะอเมริกา อินเดีย เวียดนามเป็นต้น และนี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมคนไทยเนี่ยถึงหันไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น ก็เพราะไปตามหา Mega Trend เมืองนอกนั่นเองนะครับ แต่ว่าลงทุนในต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณจะเปิดพอร์ต สิ่งที่คุณต้องเจอก็คือปัญหาเรื่องภาษาครับ แน่นอนเลยถ้าคุณลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ยครับ ภาษาอังกฤษคุณก็ต้องดีจริงไหม นอกจากภาษายังไม่พอคุณต้องมีพอร์ตก็คือมีบัญชี offshore นะครับ ซึ่งการจะลงทุนในต่างประเทศ คุณก็ต้องใช้เงินจำนวนค่อนข้างจะมาก เพราะว่าเขามักจะมีขั้นต่ำครับ เช่น เปิดพอร์ตนะขั้นต่ำมี สามแสน บางที่ ห้าแสน บางที่เป็นล้านบาทนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้เลย คือต้องมีการแลกเปลี่ยนเงินตราครับ คุณจะต้องโอนเงินไทย แปลงมาเป็นเงิน ยู เอส แปลงมาเป็นฮ่องกงดอลลาร์ ซึ่งก็มีความเสี่ยงของอัตราแลกเงินอยู่ ยังไม่จบนะครับ นอกจากนั้นคุณก็ต้อง make sure ด้วยว่าคุณมีเวลามาศึกษาหุ้นแต่ละตัวด้วยนะครับ คุณมีเวลาอ่านงบการเงินไหม คุณมีเวลาอ่านกราฟดูกราฟไหม ที่พูดมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของการลงทุนด้วยตัวเอง ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ มันจึงทำให้การลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วยตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างจะยากครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Mega Trend เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Blockchain Cloud Computing Semiconductor E-commerce E-sport Biotech Genomic นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไร้คนขับ Self Driving Car และพลังงานสะอาดหรือว่าพวก Clean Tech ต่างๆ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แต่จริงๆมีอีกเยอะเลยครับ ทีนี้บริษัทอะไรบ้างล่ะ ที่อยู่ใน Mega Trend เหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น Tesla Coinbase Amazon Moderna และ Apple เป็นต้น เห็นไหมครับว่าเป็นบริษัทระดับโลกทั้งนั้นเลย และเป็นบริษัทที่คุ้นหูทั้งสิ้น และเห็นไหมครับว่ามันเป็นบริษัทที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถลงทุนใน Mega Trend เหล่านี้ได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น StashAway ครับ StashAway เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เป็นบริการการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกผ่าน ETF บนแอปพลิเคชัน ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ ครับ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาประกาศว่าเขามีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการเนี่ยมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ และมีลูกค้ามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ปัจจุบันเนี่ยเปิดให้บริการในหลายประเทศนะครับ เช่น มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ดูไบ และล่าสุดประเทศไทยครับ และได้ใบอนุญาตประกอบธุรกิจจากกลต เพราะฉะนั้นปลอดภัยและก็เชื่อถือได้แน่นอนครับ จุดเด่นของเขาคือเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า อี อาร์ เอ ครับ ที่จะช่วยวิเคราะห์ Data ย้อนหลังจำนวนมหาศาล แทนการตัดสินใจของมนุษย์ และช่วยออกแบบสัดส่วนของพอร์ตให้ลงตัวที่สุดให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า fractional share ครับที่ช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถถือเศษส่วนของหน่วยลงทุนใน ETF ได้ละเอียดมาก ๆ ครับ สูงถึง ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หน่วยครับ ซึ่งจะช่วยลดข้อจำกัดของการใช้เงินลงทุนขั้นต่ำในการซื้อ ETF ครับ และสามารถลงทุนตาม Asset Allocation ได้แม่นยำขึ้นครับ StashAway เนี่ยมี Thematic Portfolio ถึง สี่ ธีมด้วยกันครับ แต่ก่อนจะไปดูว่ามีธีมอะไรบ้างนะครับ มาดูกันก่อนว่าเจ้า Thematic Portfolio มันคืออะไร มันแปลว่าอะไรนะครับ การลงทุนแบบ Thematic เนี่ยไม่ใช่การลงทุนระยะสั้นนะครับ แต่เป็นการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลก และก็วิถีชีวิตของคนในระยะยาวครับ คือเราต้องแยกเทรนด์กับ Mega Trend ออกจากกันครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับ หกสิบ สี่สิบ ครับ จากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูเรานะ แต่ยังไม่ subscribe ก็อยากจะเชื้อเชิญครับว่า subscribe เถอะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีทุกสัปดาห์ ทีนี้เจ้า สี่ ธีมที่ว่ามีอะไรบ้าง ธีมที่ หนึ่ง ครับ เทคโนโลยี Enabler เป็นเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ Blockchain และก็ Robotics เป็นต้นครับ ซึ่งจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในอนาคตครับ บริษัทที่ลงทุนก็จะมีเช่น Tesla Intel Nvidia เป็นต้น ธีมที่ สอง The Future of Consumer Tech กลุ่มธุรกิจ Consumer Tech เนี่ยได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้บริโภคให้สะดวกสบายขึ้น และก็เชื่อมโยงกันง่ายขึ้นครับ ทั้งการซื้อสินค้า การเงิน การสื่อสาร การเดินทาง หรือแม้แต่ความบันเทิง จนกลายเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของชีวิต และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ บริษัทที่ลงทุนก็จะมีเช่น Apple Meta และ PayPal เป็นต้นครับ ธีมที่ สาม ครับ Healthcare Innovation นวัตกรรมทางการแพทย์ที่พัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ก่อนมีโรคระบาดแล้วนะครับ และมีแนวโน้มที่จะถูกเร่งสปีดให้เร็วขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เพื่อพลิกโฉมให้วงการแพทย์เนี่ยสามารถดูแลและก็รักษาคนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ บริษัทที่ลงทุนก็จะมีเช่น วัคซีนต่างๆ ที่เราเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันดีนะครับในช่วงนี้ เช่น Moderna Pfizer และ BioNTech เป็นต้น ธีมที่ สี่ ครับ Environment and Clean Tech ภาวะโลกร้อนเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเตือนขั้นร้ายแรงของมนุษยชาติครับ จึงนำมาสู่การเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน และเทคโนโลยี low carbon เพราะว่าโลกของเราเนี่ยจะยั่งยืนหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับมนุษย์ครับว่าเราสามารถลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมได้เร็วมากน้อยแค่ไหนครับ บริษัทที่ลงทุนก็จะมีเช่น Enphase Samsung และ Ecolab เป็นต้น StashAway เนี่ยเขามีการลงทุนในหลากหลายนวัตกรรม เพื่อช่วยให้พอร์ตของคุณเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งในแต่ละธีมเนี่ยจะมีการลงทุนใน สี่ถึงหก กลุ่มธุรกิจที่สำคัญ และในหลายร้อยบริษัท เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มโอกาสในการเติบโตอย่างก้าวกระโดด นอกจากเขาเนี่ยจะมี สี่ ธีมที่น่าสนใจแล้วนะครับ ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยยังมีความสามารถในการลดระดับความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำครับ เพราะว่าการลงทุนแบบ thematic เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ที่ StashAway เนี่ยเขาได้เพิ่มสินทรัพย์ปรับสมดุล ในสัดส่วนที่ลงตัวทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนในธีมที่คุณเชื่อมั่น บนระดับความเสี่ยงที่คุณสามารถกำหนดได้ถึง เจ็ด ระดับด้วยกันครับ เขามีการวิเคราะห์และออกแบบพอร์ตการลงทุน เพื่อให้ได้สัดส่วนที่ลงตัวระหว่างสินทรัพย์ตามธีม และสินทรัพย์ปรับสมดุล สินทรัพย์ตามธีมคืออะไร ก็คือ ETF ที่ลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนสินทรัพย์ปรับสมดุลก็คือ ETF ที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้หรือ ทิปส์ ของสหรัฐและประเทศอื่นๆ รวมไปถึงทองคำเพื่อช่วยรักษาระดับความเสี่ยงที่เหมาะสม และเป็นไปตามที่คุณเลือกให้ได้อย่างแม่นยำในทุกภาวะเศรษฐกิจ สิ่งสำคัญมากๆในการลงทุนที่คุณต้องนึกถึงตลอดเลยคือค่าธรรมเนียมครับที่ StashAway เนี่ยเขาคิดค่าธรรมเนียมที่ต่ำและก็โปร่งใสครับ มีการจัดการแบบ all inclusive เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นครับ แถมยังไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง ไม่ต้องเสียเงินจุกจิก ทีนี้เมื่อค่าธรรมเนียมของคุณนั้นต่ำ ผลตอบแทนของคุณก็จะสูงขึ้นครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะลงทุนเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อเริ่มลงทุนกับ StashAway ได้แล้ววันนี้นะครับ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งมีทั้งใน App Store และก็ใน Play Store ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากคำคมที่คิดเองไว้เมื่อกี้นี้ว่านะครับ พอร์ตคุณจะเติบโตก็ต่อเมื่อคุณต้องเติบโตก่อนครับ คุณก็ต้องพัฒนาศึกษาเพิ่มพูนความรู้ตลอดใช่ไหมครับ ถ้าคุณเติบโตขึ้น พอร์ตคุณเติบโตขึ้นแน่นอนครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยนะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ